สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ มา cardio สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยพอได้ burn ไขมันพอได้ขยับไขมันเพื่อสุขภาพของเรานะคะ วันนี้ดัมเบลส่วนตัวแม่กาวก็ยังไม่นอนนะคะ น้องลิลลี่ยังไม่นอนค่ะ พี่ลิลลี่พี่ลียาก็ นั่งเล่นอยู่ข้างแม่กาวนะคะไปค่ะ
น้องจีกันเอง
วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะเสาร์อาทิตย์แม่กาวไม่ได้ออกเลยนะคะ เบาๆแบบ ไม่กระโดดนะคะไม่มีอุปกรณ์นะคะทำได้ทุกที่เลยนะคะ ภาพ ง่ายๆเลยนะคะ
น้องหนู นี่คือน้องหนู
ไปข้างหลังนะคะท่าละ20 ครั้งขึ้นแล้วกันนะคะ ทำอะไรคะ
ไออี
ทำต่อเนื่องเลยนะคะท่าเดิมๆค่ะทำวนไปค่ะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ น้องลิลลี่ก็ ไปกัน ไปรื้อของอีกละ
นี่ของทำไม
ลียามาออกกับแม่ไหมลูก ลิลลี่มาออกกับแม่เร็ว cardio สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ มานี่เร็ว มาออกกับแม่ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ อ่ะฮะออกแบบนี้อย่าเก่งมากค่ะ ทำอีก ทำอีกเลย ทำย่อย่อเตะ ย่อเตะ แม่เกาก็หาเพื่อนทำนะคะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยค่ะ ง่วงเหรอลูก ง่วงนอนแล้วใช่ไหมคะ ได้เวลาแล้วใช่ไหมคะ จ๋า จ๋า โอเค โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายค่ะ น้องลิลลี่บ๊ายบายก่อน พาน้องลิลลี่ไปนอนก่อนนะคะเดี๋ยวแม่กามาออกใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายน้องลิลลี่ บ๊ายบาย